อัญญาบอนสีสวัสดีครับวันนี้ลูกไม้ราคา 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ค่าจัดส่งแบบเหมาๆกรณีโอน 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง 70 บาทเราจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยแพ็ค ทั้งกระถางครอบแก้วแพ็คลงกล่องจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย สำหรับลูกค้าที่ได้รับแล้วเนื่องจากหน้านี้เป็นฤดูร้อนนะครับ แนะนำให้แกะบอนสีตอนช่วงเย็นๆ เนื่องจากเราถ้าแกะกลางวันมีโอกาสที่จะเหี่ยว ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าความชื้นในแก้วที่ครอบไปกับความชื้นอากาศข้างนอก ไม่เท่ากัน เมื่อเขาขาดความชื้น บอนสีก็จะเหี่ยวเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นนะครับให้ ลูกค้าทำการแกะแก้ว ที่ครอบออกจากบอนสี ในช่วงเย็นๆ เพื่อให้บอนสีสดชื่นแล้วก็มีเวลาพักตัวตอนกลางคืนด้วยซึ่งอากาศไม่ร้อน เขาก็จะพักตัวได้ดี บอนสีของเราก็จะโต แบบต่อเนื่องและสวยงาม เรามาชมไม้กันเลยนะครับ กระถางที่1ครับ ไม้ของเราปลูก 3-4 ต้นในกระถาง4 นิ้ว ถ้าท่านได้รับไปแล้วนะครับแนะนำให้ ย้ายลงกระถาง6 นิ้วหรือ8 นิ้ว เพื่อการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องหากท่านทำการแยกปลูก อาจจะมีบางต้นที่เหี่ยวเฉาหรือทิ้งใบเหลือไม่กี่ใบก็ได้นะครับ แนะนำให้ปลูกทั้งกระถาง แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ จะได้สวยงาม เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะครับถ้าเราปลูกในหนึ่งกระถาง เท่าที่ได้ไปนะครับ เราได้ไปยังไงเขาปลูกอย่างนั้นเลยนะครับเพื่อให้เขาได้เป็นกออย่างรวดเร็ว สำหรับใครที่นำไปทำการแยกปลูกนะครับเขาก็จะเป็นต้นโตต้นใหญ่แบบนี้แต่ว่าใบเขาจะน้อยนะครับ ความหนาแน่นของเขาก็จะน้อยแบบนี้ ลองเลือกดูนะครับว่าชอบแบบไหน ให้ดูระยะใกล้ๆนะครับถ้า ปลูกต้นเดียวๆก็ประมาณนี้ ถ้าย้ายลงกระถาง8 นิ้วทั้งกระถางตามที่เราส่งให้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่2ครับ กระถางที่3ครับ กระถางที่4ครับ ชอบแบบไหนนะครับเลือกดูได้นะครับกระถางนี้กระถางที่4ครับ กระถางที่5ครับ แต่ละกระถางเราปลูก4ต้นถึง5ต้นนะครับ ดังนั้นแต่ละกระถางจึงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะเราหลายๆสายพันธุ์หลายๆรูปแบบมาผสมกัน กระถางที่5ครับ ลูกไม้กระถางที่6ครับ ลูกไม้กระถางที่7ครับ ลองเลือกดูนะครับ แต่ละคนอาจจะชอบสีไม่เหมือนกัน สีสันที่เราจัดให้ในกระถางแต่ละกระถางก็จะไม่เหมือนกันด้วย ลูกไม้กระถางที่7ครับ ลูกไม้กระถางที่8ครับ กระถางนี้มีใบป้ายด้วยนะครับ ตอนเล็กอาจจะป้ายในระดับหนึ่งนะครับ ต้องรอดูตอนโต กระถางที่8ครับ กระถางที่9ครับ กระถางนี้มีทั้งใบไผ่และใบหอกครับ ตัวนี้เป็นใบหอกนะครับใบบอนกาบนะครับ แล้วก็ใบหอก กระถางที่9ครับ กระถางที่10ครับ กระถางที่11ครับ กระถางนี้เป็นบอนทรงเตี้ยนะครับ ลูกไม้กระถางที่11ครับ 4ต้นในกระถางนี้นะครับ สี่แบบสี่สีสี่สไตล์ในกระถางเดียวกัน กระถางที่11ครับ กระถางที่12ครับ กระถางนี้ใหญ่ๆจุกๆนะครับ มีทั้งหมด5ต้นในกระถางนี้5แบบ5สี5ลวดลายนะครับ ให้ดูหน้าไม้นะครับ ให้ดูความสูง กระถางที่12ครับ กระถางที่13ครับ ลูกไม้แต่ละกระถางนะครับ สีสันจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นหนึ่งกระถางที่เรายกก็คือหนึ่งต้นที่เราส่งให้นะครับ จะไม่มีตัวแทนนะครับ จะไม่มีคล้ายกัน กระถางที่13ครับ ลูกไม้กระถางที่14ครับ มีทั้งขาวทั้งเขียวเลยนะครับ กระถางที่14ครับ ลูกไม้กระถางที่15ครับ ลองดูดีๆนะครับ กระถางที่15มี4มี5ต้นเช่นกันนะครับ ในกระถางนี้สำหรับใครที่ชอบเป็นสายลุ้นนะครับ กระถางนี้มีให้ลุ้นถึง5ต้นด้วยกัน เฉลี่ยแล้วต้นละไม่ถึง10 บาทนะครับ กระถางที่15ครับ ลูกไม้กระถางที่16ครับ ลูกไม้สายลุ้นนะครับ กระถางที่16มีใบ ป้ายแบบนี้ด้วยนะครับส่วนเล็กๆก็ป้ายแล้วนะครับเดี๋ยวโตขึ้นมาก็จะมีป้ายสวยงามกว่านี้ กระถางที่16ครับ กระถางที่17ครับ เขียวขัดแดงๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่17มีจุด แดงๆป้ายนิดนึงนะครับ กระถางนี้4ต้นเช่นกันนะครับ ลูกไม้กระถางที่17ครับ กระถางที่18ครับ กระถางนี้มี5ต้นด้วยกันนะครับ กระถางที่18ชอบสีสันแบบไหนนะครับ ไปเป็นฟอร์มกอที่บ้านของท่าน ลองเลือกดูนะครับ จะปลูกอย่างนี้กระถางเล็กๆแบบนี้ก็เป็นกอแล้วนะครับ ถ้าเราอัพไซส์กระถางขึ้นกระถางใหญ่ ยิ่งจะเป็นกอขึ้นไปอีกนะครับ ในการเปลี่ยนกระถางนะครับ เราสามารถคว่ำลงนะครับ คว่ำกระถางลงแล้วเคาะนิดนึงนะครับ ดินเขาก็จะออกมา พยายาม ใส่ลงในกระถางใหม่โดยที่ดินตัวนี้ไม่แตกนะครับ เนื่องจากระบบรากของเขายัง เล็กอยู่เพราะเป็นรากสีขาวนะครับ รากสีขาวคือรากที่อ่อนแอ ไม่เหมือนรากสีเหลืองนะครับ รากสีเหลืองนี่คือรากที่แก่แล้ว ผ่านกระทบกระเทือนได้ไม่ขาดง่ายนะครับ กระถางนี้กระถางที่18ครับ ลูกไม้กระถางที่19ครับ กระถางนี้กระถางที่19นะครับ ให้ดูสีนะครับ ดูหน้าไม้ดูความสูง กระถางที่19ครับ กระถางที่20ครับ ดูหน้าไม้ ดูความสูงนะครับ ใส่กระถางของแถมแบบนี้เม็ด กระถางที่20ครับ กระถางที่21ครับ ให้ดูสีสันนะครับ เล็กๆข้างล่างนี่ก็มีด่างนะครับ กระถางที่20ครับ กระถางที่22ครับ ดูหน้าไม้ชัดๆนะครับ กระถางที่22ครับ กระถางที่23ครับ ลูกไม้กระถางละ35 บาท 3 กระถาง100 บาท ถ้าจะส่งแบบเหมาๆกรณีโอน50 บาท เก็บเงินปลายทาง70 บาท เราจัดส่งโดยไปรษณีย์ แพ็คทั้งกระถางแบบนี้นะครับ แพ็คทั้งกระถางครอบแก้ว จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย 2-3 วันถึงบ้านลูกค้านะครับ โดย 1-3 วัน โดยประมาณ ลูกไม้กระถางที่24ครับ กัดลายแบบนี้กัดสีแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่24กัดมาแต่ต้นเล็กๆนะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ กระดูก กับสีของใบ ชัดเจน กระถางที่24ครับ ลูกไม้กระถางที่25ครับ ดู สี ดูรูปความสูงครับ สีความสูง ลูกไม้กระถางที่26ครับให้ดูสี กัดลายกัดสีสวยๆแบบนี้เลยครับสีชมพู บนขาว กระถางที่26ครับ ลูกไม้กระถางที่27ครับ ท่านใดเลือกไว้นะครับให้เลือกสำรองไว้สัก 3-4 กระถางนะครับจะได้ไม่ต้องชนกับลูกค้าท่านอื่น หรือถ้าชนแล้วสามารถ ไม่ต้องกลับไปดูซ้ำกรุณ ให้เลือกไว้สัก 3-4 กระถาง เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลากลับไปดูซ้ำกระถางที่27ครับ ลูกไม้กระถางที่28ครับ สีสันและความแน่นของแต่ละต้นนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับกระถางที่28ครับ ลูกไม้กระถางที่29ครับ ให้ดูสี ความสูงนะครับแล้วก็ ต้นที่อยู่ด้านล่าง กระถางที่29ครับ ลูกไม้กระถางที่30ครับ ให้ดูสวยๆนะครับมีสวยๆ1ต้นนะครับ กระถางที่30ครับ ปลูกไว้แบบนี้เลยนะครับ จะได้เป็นกอทรง สวยงาม ไปแบบต้องการพุ่มหนาๆนะครับใบชนกันถ้าใบของบอนสีของเราชนกันเมื่อไหร่นะครับความชื้นจะไม่ระเหยออกไปได้มาก เขาก็จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าใบของเขานะครับปลูกต้นเดียวเดียวๆ ใบของเขาไม่ได้คลุมดิน ความสวยงามก็จะเกิดขึ้นมาช้านิดนึงกระถางที่30ครับ ลูกไม้กระถางที่31ครับ ดูด้านล่างนะครับ ดูหน้าไม้ กระถางที่31ครับ ลูกไม้กระถางที่32ครับให้ดูด้านล่างนะครับให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความสูง ถ้าเราไม่ได้ไปตั้งในที่ แสง มืดๆนะครับ หรือว่าแสงเพียงพอเขาก็จะมีความ เตี้ยประมาณนี้แต่ถ้าไปตั้งที่ ค่อนข้างจะแสงน้อยนิดนึงเขาก็จะยืดขึ้นมา ลูกไม้กระถางที่33ครับให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความสูงและก็กอด้านใน หมายเลขที่33ครับ หมายเลข34ครับ ติดสวยๆแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่34ให้ดูกอ มีทั้งด้านล่างด้านบน มีป้ายเขียวด้วย ตอนนี้มีป้ายเขียวด้วยนะครับกระถางที่34ครับ ลูกไม้กระถางที่35ครับ ดูหน้าไม้ ให้ดูความกอ กระถางที่35ครับ ลูกไม้กระถางที่35ครับ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดู ความหนาของ ไม้ ลูกไม้กระถางที่35ครับ ลูกไม้กระถางที่36ครับ ลูกไม้กระถางที่37ครับให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความหนา และความสูง กระถางที่37ครับ ลูกไม้กระถางที่38ครับ ให้ดูหน้าไม้ ความหนาและความสูงกระถางที่38ครับ ลูกไม้กระถางที่39ครับ ให้ดูหน้าไม้ กระถางที่39ครับ ลูกไม้กระถางที่40ครับ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความหนาและความสูง กระถางที่40ครับ ลูกไม้กระถางที่41ครับให้ดูหน้าไม้โดยรอบ ดูความสูงความหนา กระถางที่41ครับ ลูกไม้กระถางที่42ให้ดูหน้าไม้ โดยรอบ ให้ดูความหนาความสูงกระถางที่42ครับ ลูกไม้กระถางที่48ครับ ให้ดูหน้าไม้โดยรอบ ลูกไม้กระถางที่49ครับ กระถางนี้มีหลายสีในกระถางเดียวนะครับถ้าปลูกในกระถางเดียวแบบนี้ โตขึ้นมาเป็นฟอร์มโตๆใหญ่ๆเขาก็จะมีความแปลก ในกระถางเดียวกันกระถางนี้กระถางที่49ครับ กระถางนี้มี4ต้น ตกต้นละ9 บาทนะครับ ลูกไม้กระถางที่50ครับ ให้ดูหน้าไม้โดยรอบ ลูกไม้กระถางที่50ครับ ลูกไม้กระถางที่51ครับ กระถางที่52ครับ ลูกไม้กระถางที่53ครับ ลูกไม้กระถางที่54ครับ กระถางที่55ครับ ลูกไม้กระถาง4นิ้ว ราคา35 บาท3กระถาง100 บาท กระถางที่56ครับ กระถางที่57ครับ กระถางที่58ครับ กระถางที่58ครับ กระถางที่59ครับ กระถางที่59ครับ กระถางที่60ครับ กระถางที่61ครับ62ครับ63ครับ กระถางที่64ครับ กระถางที่65ครับ กระถางที่66ครับ ลูกไม้กระถางที่67ครับ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูหน้าไม้กอด้านล่าง กระถางที่67ครับ กระถางที่68ครับ กระถางที่ 69 ครับ ในการแกะบอนสีหรือนำบอนสีออกตู้นะครับ แนะนำให้นำออกตอนเย็น ถ้านำออกตอนกลางวันหรือตอนเช้านะครับ เขาจะมีอาการเหี่ยว อย่างบอนสีที่เรานำมาอัดคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเวลาเที่ยงนะครับ บอนสีของเราก็ยังตั้งตรงอยู่ เนื่องจากว่าเราออกจากตู้ตอนกลางคืน ตอนเย็นนะครับ แต่ถ้าเช่นกันนะครับ ถ้าบอนสีไปถึงบ้านของลูกค้าแล้วให้ทำการแกะออกจากแก้วที่ครอบตอนเย็นนะครับ เขาก็จะตั้งฟอร์มสวยงามแบบนี้ หมายเลขที่ 69 ครับ หมายเลขที่ 70 ครับ แต่ถ้าใครแกะตอนเที่ยงแล้วบอนสีเหี่ยวนะครับ ให้นำแก้วครอบไว้เช่นเดิมนะครับ หรือนำไปแช่น้ำไว้ในห้องน้ำก็ได้นะครับ ถ้ากรณีห้องน้ำเย็นนะครับ ก็จะช่วยได้ กระถางที่ 70 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 71 ครับ ให้ดูหน้าไม้นะ ให้ดูความหนา ลูกไม้กระถางที่ 71 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 72 กระถางสุดท้ายของวันนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่ 72 ความเตี้ยๆเล็กๆแบบนี้นะครับ เมื่อนำไปปลูกหรือย้ายสถานที่เขาจะไม่ค่อยเหี่ยวเฉาเพราะเนื่องจากว่าระบบรากของเขาและการเจริญเติบโตของเขายังดีอยู่ กระถางที่ 72 สำหรับใครที่สนใจสั่งจองโทรมาที่ 0876115169 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ 0876115169 นะครับ 0876115169 ทั้งไลน์และเบอร์โทรใช้เบอร์เดียวกันสำหรับลูกไม้ใน EP นี้นะครับ ราคา 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ค่าจัดส่งแบบเหมา กรณีโอน 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง 70 บาท เราจัดส่งแบบทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับ ครอบด้วยแก้วแล้วก็แพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุโดยไปรษณีย์ไทย EMS พื้นที่ห่างไกลอย่างภาคเหนือภาคใต้นะครับ อาจจะ 2-3 วันถึงแต่ส่วนภาคอีสานกรุงเทพใช้ระยะเวลาในการจัดส่ง 1-2 วัน ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของไปรษณีย์ว่าอยู่ห่างไกลจุดขนส่งมากแค่ไหนสำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องขอขอบพระคุณครับ